ลวดลายแห่งพระอัจฉริยภาพ ศิลป์ศาสตร์แห่งการถักทอ เป็นผ้ามัดหมี่ลายขอสุดวิจิตรและมีเอกลักษณ์ร่วมสมัย สืบสานสร้างสีสัน ปลุกตำนานผ้าถิ่นไทย ให้คงไว้ในแผ่นดิน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ได้ตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไปทรงงานเกี่ยวกับผ้าทอ ผ้าพื้นเมืองตามภาคต่างๆ ได้เห็นวิธีการทรงงานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่พระราชทานคำแนะนำชาวบ้านเกี่ยวกับผ้าในเรื่องต่างๆ จึงทรงนำมาประยุกต์ใช้ในการทรงงานของพระองค์ด้วย ทรงสืบสานพระราชปณิธาน พระองค์ท่านรักษาต่อยอดในสิ่งที่พระองค์ทรงงานมาทั้งหมด เพื่อให้ผ้าไทยไปสู่ความเป็นไทยที่มีความเป็นสากลและยั่งยืน ผ้ามัดหมี่ลายขอสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่เกิดจากพระปรีชาสามารถด้านการสร้างสรรค์ออกแบบที่ทรงมีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นแบบอย่าง พระองค์หญิงได้ประทานลายผ้าพระราชทานเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่และสื่อความหมายการส่งมอบความรักความสุขให้แก่ชาวไทย ทุกลวดลายเปลี่ยนไปด้วยความหมายอาทิ ลายขอหรือตัวเอสหมายถึงสิริวัณวรี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ลายเอสจำนวนสิบแถวหมายถึงพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ลายเชิงผ้ารูปหัวใจหมายถึงความรักที่พระองค์มีต่อประชาชนชาวไทยทุกคนโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาประทานอนุญาตให้กลุ่มทอผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิคทุกภาคทั่วไทยสามารถนำไปใช้ทอผ้าผลิตผ้าได้ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ร่วมสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสืบสานรักษาและต่อยอดผ้าไทยให้มีชีวิตสนองพระดำริ นำลายผ้ามัดหมี่ลายขอมาประยุกต์ถักทอร่วมกับเทคนิคทอผ้าในท้องถิ่นและยังจัดกิจกรรมส่งเสริมการใช้ผ้าไทยตามพระราชปณิธานในโครงการ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ทั่วทุกภาคของประเทศไทยต่างมีผ้าตามแบบฉบับเฉพาะถิ่นอันขึ้นชื่อและเป็นเอกลักษณ์ จังหวัดอุตรดิตถ์เมืองงามสามวัฒนธรรมเป็นอีกจังหวัดที่มีผ้าทอประจำท้องถิ่นหลากหลายรูปแบบ และได้มีการนำลวดลายพระราชทานมารังสรรค์ถักทอ ดึงอัตลักษณ์ศิลปะชุมชนผ่านฝีมือช่างท้องถิ่นตลอดจนสร้างโอกาสให้กับนักออกแบบหน้าใหม่โดยใช้ผ้าไทยประจำถิ่นเป็นสื่อแห่งการสร้างสรรค์เพื่อคงคุณค่าแห่งภูมิปัญญาควบคู่ไปกับการประยุกต์พัฒนาต่อยอดให้ผ้าออกมาสวยงามมีชีวิตชีวาร่วมสมัย
รู้สึกมีความปลาบปลื้มยินดีเป็นที่สุดที่พระองค์ท่านได้ประทานมาค่ะ เริ่มแรกๆก็มีทางพช.ส่งเสริมกลุ่มทอผ้าอยู่ให้เข้าไปรับพระราชทานขอลายเจ้าฟ้าของพระองค์ท่านสิริวัณวลีมาให้ก็เราก็เริ่มเอามาพัฒนามาอะไรในชุมชนเลยค่ะตัวเอสของพระองค์ท่านแล้วก็มาเข้ากับลายโบราณของตำบลน้ำอ่างก็คือว่าลายหงส์เชียงแสนค่ะแล้วก็จะเอามาประยุกต์เป็นตัวเชิงของลายขอเจ้าฟ้าก่อนแจกจ่ายงานให้คนทอแรกๆก็คือให้เอาทอลงมาก่อนพอออกมาผืนหนึ่งก็สวยงามก็มีผืนต่อๆไปอีก
มีความปลาบปลื้มที่พระองค์ได้พระราชทานลายขอเจ้าฟ้าเพื่อให้ประสงค์นิกรและชุมชนช่างทอทั่วประเทศให้มีรายได้เฉพาะกลุ่มผ้าทอบ้านอ่างประเภทจกอะค่ะได้ทำลวดลายที่สวยงามกราบขอบพระคุณท่านที่ ช่วยประทานลายผ้าที่สวยงามค่ะทำให้กลุ่มมีความสุขในการทอผ้าต่อไปค่ะ
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ยังร่วมสานต่อพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ว่า ผ้าไทยใส่ให้สนุกตามแนวคิดความสุขที่ได้เลือกใช้ศิลปะหัตถกรรมไทยเพื่อให้รายได้กลับสู่ชุมชนส่งเสริมกระตุ้นผ้าไทยให้ทันสมัยสู่สากลเป็นที่นิยมของทุกเพศทุกวัยและทุกโอกาส โดยจัดกิจกรรมประกวดผ้าไทยและงานนิทรรศการโชว์ผ้าทอในโอกาสต่างๆและได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานสม่ำเสมอ จากพระอัจฉริยภาพด้านการออกแบบ สู่การส่งเสริมภูมิปัญญาและพัฒนาศักยภาพผ้าไทย ทรงเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติงานทรงทุ่มเทพระวรกายพระสติปัญญาในการพลิกฟื้นผ้าไทยจากสิ่งทอของชาวบ้านที่เกือบสูญหายให้กลับมาเป็นผ้าไทยสวยงามร่วมสมัยคงเอกลักษณ์เป็นที่ยอมรับในระดับสากล เปี่ยมไปด้วยคุณค่าและความงดงาม สร้างรายได้ให้กับศิลปินในวงการผ้าไทยท้องถิ่นทั่วทุกภาคและสร้างค่านิยมให้คนรุ่นใหม่หันมาสวมใส่ผ้าไทยอย่างเต็มภาคภูมิ นับเป็นความสำเร็จและความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมกันสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินสืบไป